There's a moment to take a chance.
หลายๆคนลุ้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนว่าจะพอใช้หรือเปล่า จะดีกว่าไหมหากวันนี้คุณสามารถมีรายได้จากทั่วทุกมุมโลกจากการทำธุรกิจออนไลน์ของคุณเราทีมงาน โฟร์ไลฟ์ วิทยุออนไลน์ขอมอบแอปพลิเคชันวิทยุออนไลน์ให้คุณเอาไปใช้แบบฟรีๆมันคือ Free Online Radio Application ให้คุณได้นำเอาไปเป็นเครื่องมือในการทำการตลาดกับธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ นั่นเพราะว่าวิทยุออนไลน์สามารถฟังได้ทั่วโลกไม่มีคอมไม่มีเน็ตคุณก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของสถานีวิทยุของคุณเองได้จัดรายการวิทยุออนไลน์ด้วยเสียงของคุณเอง
We live for life together.
ถ้าพูดถึงธุรกิจเครือข่ายหลายๆคนกลัวในเรื่องของแชร์ลูกโซ่สำหรับธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ รายได้ที่คุณจะได้มาจากการขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของบริษัท โฟร์ไลฟ์ ที่ชื่อว่า โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับภูมิคุ้มกันลูกค้าก็คือคนที่อยากมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงซึ่งคนทั้งโลกก็อยากมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงดังนั้นคนทั้งโลกจึงมีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าของคุณได้ความร่ำรวยใครๆก็ต้องการ การทำธุรกิจการทำอาชีพการหารายได้จุดมุ่งหมายก็คือทุกคนต้องการอยากจะรวยความรวยที่คุณจะได้จากธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ ก็คือการที่คุณมีคนช่วยขายมากๆช่องทางรายได้ในธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ มีอยู่สามช่องทางรายได้ในช่องทางที่หนึ่งก็คือการรับสมัครสมาชิกเพิ่มโดยจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากคะแนนของออเดอร์แรกกับสมาชิกที่สมัครเข้ามาใหม่ สอง การที่สมาชิกทำคะแนนถึงหนึ่งร้อยคะแนนการที่สมาชิกทำคะแนนได้ถึงหนึ่งร้อยคะแนนรายได้จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากหนึ่งร้อยคะแนน สาม รายได้จากคะแนนที่เกินจากหนึ่งร้อยคะแนนก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากคะแนนที่เกินมา เริ่มต้นที่คุณลำพังคุณคนเดียวไม่มีผู้ช่วยขายไม่มีทีมงานรายได้ทั้งหมดก็จะมาจากผลงานของคุณขายได้ก็คือได้ขายไม่ได้ก็คือศูนย์และถ้าคุณคิดอยากจะรวยในธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ หรือธุรกิจเครือข่ายทั่วไปอยากจะมีรายได้มากๆในธุรกิจเครือข่ายวิธีการก็คือคุณต้องเพิ่มจำนวนผู้ช่วยในการขายแผนการตลาดของบริษัท โฟร์ไลฟ์ บริษัท โฟร์ไลฟ์ จะให้ผลตอบแทนแบบ Uni Level ซึ่งมีอยู่สิบชั้นและทำให้สมาชิกมีรายได้แบบไม่มีจำกัดเมื่อคุณได้สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์ ในทีมงาน โฟร์ไลฟ์ วิทยุออนไลน์สิ่งแรกที่คุณจะได้นั่นก็คือเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ที่จะทำหน้าที่ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจผลิตภัณฑ์ให้กับผู้ที่สนใจ และจะเป็นการร่นระยะเวลาของการเรียนรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจให้กับสมาชิกที่สมัครใหม่ ในวิทยุออนไลน์จะพูดอธิบายแทนสมาชิก เว็บไซต์ที่สองที่สมาชิกจะได้นั่นก็คือร้านค้าออนไลน์ของบริษัท โฟร์ไลฟ์ โดยบริษัท โฟร์ไลฟ์ จะทำเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ให้กับสมาชิกที่สมัครเป็นสมาชิกของบริษัท โฟร์ไลฟ์ เว็บไซต์นี้ทำเป็นแบบอีคอมเมิร์ซ โดยเว็บไซต์จะทำหน้าที่ในการรับออเดอร์ โดยบริษัท โฟร์ไลฟ์ จะทำหน้าที่ในการส่งสินค้าไปถึงมือลูกค้าแทนสมาชิก ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของรายได้ที่สมาชิกจะได้จากธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ หนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งดอลลาร์ หนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบเจ็ดบาท ตัวอย่าง หนึ่ง รายได้จากการรับสมาชิกเพิ่มคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากคะแนนของออเดอร์แรกจากสมาชิกที่สมัครใหม่ เมื่อคุณสมัครสมาชิกใหม่เข้ามานำมาไว้ในชั้นที่หนึ่งคุณจะได้ผลตอบแทน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อชั้นที่หนึ่งของคุณแนะนำสมาชิกเพิ่มมาเป็นชั้นที่สองของคุณ คุณจะได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่สองแนะนำชั้นที่สามให้คุณ คุณจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามรับคนเพิ่มเป็นชั้นที่สี่คุณจะได้อีก สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่รับคนเพิ่มเป็นชั้นที่ห้าคุณจะได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ห้ารับคนเพิ่มเป็นชั้นที่หกของคุณ คุณจะได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่หกรับคนเพิ่มเป็นชั้นที่เจ็ดคุณจะได้อีก สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่เจ็ดรับคนเพิ่มเป็นชั้นที่แปดคุณจะได้อีก สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่แปดรับคนเพิ่มเป็นชั้นที่เก้าคุณจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่เก้าแนะนำคนมาได้เป็นชั้นที่สิบของคุณ คุณจะได้อีก สองเปอร์เซ็นต์ สอง รายได้ที่สมาชิกทำคะแนนถึงหนึ่งร้อยคะแนน บริษัทจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากหนึ่งร้อยคะแนน หนึ่งร้อยคะแนน ชั้นที่หนึ่งคุณจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งร้อยคะแนนก็คือสองดอลลาร์ คะแนนจากชั้นที่สองคุณจะมีรายได้จากสมาชิก สองดอลลาร์ต่อคน และชั้นที่สองบริษัทจ่ายที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยคะแนนก็คือ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ดังนั้นคุณจะมีรายได้จากสมาชิกในชั้นที่สองนี้เท่ากับ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อคน หนึ่งร้อย คะแนนจากชั้นที่สาม บริษัทจ่ายให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากหนึ่งร้อยคะแนนก็คือ ห้า ดอลลาร์ ดังนั้นคุณจะมีรายได้จากชั้นที่สาม ห้า ดอลลาร์ต่อคน ชั้นที่สี่ หนึ่งร้อย คะแนนจากคนในชั้นที่สี่ คุณจะได้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากหนึ่งร้อยคะแนนก็คือ สิบสอง ดอลลาร์ คุณจะมีรายได้จากหนึ่งร้อยคะแนนของคนในชั้นที่สี่เท่ากับคนละ สิบสอง ดอลลาร์ รายได้จากหนึ่งร้อยคะแนนของคนในชั้นที่ห้าบริษัทจ่าย สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยคะแนนก็คือ สาม ดอลลาร์ ดังนั้นในชั้นที่ห้าคุณจะมีรายได้จากสมาชิกในชั้นที่ห้าคนละ สาม ดอลลาร์ หนึ่งร้อยคะแนนของคนในชั้นที่หกคุณจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยคะแนนก็คือ สาม ดอลลาร์ ดังนั้นคุณจะมีรายได้จากคนในชั้นที่หกคนละ สาม ดอลลาร์ หนึ่งร้อยคะแนนจากคนในชั้นที่เจ็ดคุณจะได้ สองเเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ จากหนึ่งร้อยคะแนนก็คือสองดอลลาร์คุณจะมีรายได้จากคนในชั้นที่เจ็ดคนละสองดอลลาร์ชั้นที่แปด หนึ่งร้อยคะแนนของคนในชั้นที่แปดคุณจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยคะแนนก็คือสองดอลลาร์คุณจะมีรายได้จากคนในชั้นที่แปดอยู่ที่คนละสองดอลลาร์และชั้นที่เก้า หนึ่งร้อยคะแนนในชั้นที่เก้าคุณจะได้อีก สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ จากหนึ่งร้อยคะแนนก็คือสองดอลลาร์คุณจะมีรายได้จากคนในชั้นที่เก้าอยู่ที่คนละสองดอลลาร์และหนึ่งร้อยคะแนนจากชั้นที่สิบคุณก็จะได้คนละสองดอลลาร์เช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูรายได้ช่องทางที่สามคือคะแนนของคุณหรือของสมาชิกที่เกินไปจากหนึ่งร้อยคะแนนบริษัทจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากคะแนนที่มีอยู่ถ้าคุณทำคะแนนเกินจากหนึ่งร้อยคะแนนมาคุณจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมาชิกชั้นที่หนึ่งของคุณเกินมาคุณจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองเกินมาคุณจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามเกินมาคุณจะได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่เกินมาคุณจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ห้าเกินมาคุณจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่หกเกินมาคุณจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่เจ็ดเกินมาคุณจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่แปดเกินมาคุณจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่เก้าเกินมา สองเปอร์เซ็นต์ รวมตัวคุณด้วยก็จะเท่ากับ สิบ ชั้น ครับนี่คือแผนรายได้ที่คุณจะได้จากการร่วมงานกับบริษัท โฟร์ไลท์ รีเสิร์ช จากประเทศสหรัฐอเมริกา และผมก็ได้นำมาเปิดโอกาสให้กับทุกท่านได้ทำความรู้จักและวางแผนที่จะหารายได้กับบริษัท โฟร์ไลท์ โดยในทีมงานของเราจะมีพิเศษกว่าทีมอื่นๆนั่นก็คือเรามีวิทยุออนไลน์ให้กับสมาชิกนำไปทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นการขายผลิตภัณฑ์ผ่านวิทยุออนไลน์หรือใช้วิทยุออนไลน์เป็นเครื่องมือในการทำการตลาดด้วยการเปิดโอกาสให้ผู้คนได้มาเป็นเจ้าของสถานีวิทยุออนไลน์ด้วยตัวของเขาเองธุรกิจ โฟร์ไลท์ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่รายได้มาจากการขาย Transfer Factor ลูกค้าก็คือผู้ที่อยากมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ความรวยในธุรกิจ โฟร์ไลท์ มาจากมีคนช่วยขายมากๆ ถึงตอนนี้ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับที่ต้องการอยากจะทำงานออนไลน์อยากจะมีอาชีพอยากจะมีรายได้หรือฝันที่อยากจะรวยมาร่วมเป็นเจ้าของสถานีวิทยุออนไลน์ด้วยกันเพื่อที่จะทำการตลาดผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ Transfer Factor ผลิตภัณฑ์เสริมภูมิคุ้มกันที่ทุกคนต้องการอยากจะใช้ สนใจสมัครคลิกสมัครได้ใต้คลิปนี้นะครับ
Take a chance.
คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ โฟร์ไลท์ โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Guided by your soul.
We live for life together.
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุ ฟรีบล็อกเกอร์ เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า 4ไล้ฟ์ เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ สมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลท์ สุขภาพดีมีรายได้